พบกับน้องมิตร
ผู้สูงส่ง องค์กษัตริย์ พระสืบสมบัติ สมบูรณ์สิทธิ์ ทำจิตเป็นโพธ อยู่ในทศพิธ ไม่ย่อไม่ผิด พลาดพลั้ง พระจอมนรินทร์ ปิ่นลักษณ์ เป็นผู้สืบราช บัลลังก์
ชมชะเลา เยาวเล อยู่กับสมเด็จ พระสดา พระสุขสันต์ หันษา ฉันอุรา ไม่สางเราเอื้อเฟื้อ คนเหนือชีวิต เสถียรสถิตอยู่ในวัง
ข้าพเจ้าให้นามว่ามังสุระจองยี
หม่อมฉันเองให้นามว่าสีเมืองเพคะ
มีเสด็จพี่
อ้าววืดวืด
มีเสด็จพี่ที่ว่ามังสุรเดช
ขณะเดียวกันที่ มังสุรเดชพี่ชายเดินทางมาหา
ลมอะไรหอบมาหรอเสด็จพี่
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก วันนี้พี่มาหาเจ้า พี่เนี่ยอยู่เมืองหน้าด่านก็มาตั้งนานแล้ว ศึกเหนือเสือใต้มาพี่ตายพี่ก็ต้องตายก่อน เจ้าอยู่แต่ในวัง พี่อยากเป็นองค์พระมหากษัตริย์บ้างสัก5 ปีได้ไหมวะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกเสด็จพี่พระปรามาภิไธยได้ลงลายลักษณ์อักษรว่าข้าพเจ้ามังสุริยะตองยีได้เป็นกษัตริย์เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น
เราเป็นพี่น้องกันขอให้มีชื่อเป็น ขอให้พี่มีชื่อเป็นองค์พระมหากษัตริย์บ้าง สัก2 ปี
ยังไงเก้าเหมือนฉันก็ไม่ให้
ปีหนึ่ง
ยังไงเก้าเหมือนฉันก็ไม่ให้
ไม่ให้เมืองโกเมีย
ไม่ให้เมืองกูเอาเมีย พี่น้องกัน จะฆ่ากันเพราะสมบัตินะครับ
ชี้หน้า ว่าตะวา
แหมไอ้นี่มันหมุนสวย
ไอ้สัญชาติชั่วช้า เป็นคนทำไม ใจมา ทำงามหน้า จริงไอ้นี่ เรื่องสมบัติ ส่วนแบ่ง ไม่น่ามาแนงใจกัน มึงคือผักบุ้ง ใต้ถุนบ้าน อย่าคิดมาบ้านแข่งพี่ มึงเพียงพำทำบกพร่อง ไปเถิดไอพี่ ทรพี
เงินเดือนจากยศไม่พอจะยัดกูก็ขอปฏิวัติชิงวัง
มันเนี่ย
ไม่เป็นน้องพี่ชีวีต้องพา มึงก็มาเยสิต้องวางเผาพี่ เอาแรงเข่าคุก กูหนุ่มทั้งข้างพลาดท่าขอแทงสักที
เอา พี่กับน้อง
ไอ้น้องชาย ถ้าเกิด เองให้เมืองพี่แต่ทีแรกเหตุการณ์นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้ว
ยังไงข้าไม่ให้ต่อให้ตายกันไปข้างก็ไม่ยอม
มึงก็ตายได้
โดนฟันไปแล้ว กษัตริย์มังสุริยะตองยีโดนฟันไป ย้อนกล่าวมายัง สวัสดีครับ